มันย่านเนี่ยเนาะ
บอมันไปหอนไปเฮ็ดมันลงมา เราผัวคนอึกอึก หลังมันลา
โอเค
ไปไปอึกไปไป มันลงไปกับพูดมันก็เลยจ้างเอาแต่มานะ
Let go.
มันจ้างคนเอากูมาพูดไปเฮ็ดน้ำ
เห็นอันนั้นด้านเห็นได้หาเห็นอัน แกขี่กระตู่เห็นอันกบ ห้องตายกะกาก
ไม่ได้จบนะฮะ เมียพูดมันจบนะ
นั่นแหละ
หมานั่นเราว่าคุยกับไทยใส่ตัวฟัง
เกม
เราสอนให้ลูกเรา เราได้ยินเป็นว่า
ไอ้
เราอยู่เราอยู่กับล่างเราอยู่กับมือ
ไอ้โอ้ยจบแล
เราบอกผัวบ่อยผัวคนเดียวเขาโต
้ ว เออ
ไป
เออมันได้ไหม
คุณเรา
เขาก็เอิญว่าอย่าไปหลายไอ้
เอาคือ เอามาลาวดูอ่ะ อันนี้กับเฮีย
ป้าเขาอุตส่าห์ประกอบแล้วกันยังมังเออมึงได้ดิเนาะมึงไวแต่แท้
เออ
ไวเลย
ไม่เฮะไม่เฮะ
เขาอุตส่าห์สร้างเดือนนี้
เออ
ทายก็เอาชุดผู้ให้ก็ได้หัวหยองคือหยังนี่
บอกให้อาบน้ำซะก่อนใส่ชุดงามๆถ่ายเอาแบบ
นี่แต่เหือ
ให้มันยืนอยู่นะถ่ายรูป ถ่ายรูป อันนี้ ถ่ายกัน
ม่วนของเพิ่นน่ะม่วนอยู่ผู้เดียว
ม่วน
โอเค
มักเล่นผู้เดียว
ถ้าเป็นไปเห็นว่างอันว่างอันของลิ้นหลายๆได้เบิ่งเอ้า
สไลเดอร์เพิ่นจะขึ้นค่ะดูเสื้อ ตอนนั้นเพิ่นขึ้นเพิ่นปีนขึ้นบ่ได้ตอนไปงานทาปีนะ
เออ ของลิ้นหลายลูกว่า
ชี้ไอ้
มันจะข้อหัก
ไปเหร
มันหน่อยอยู่
พาไปกับมือโลกแล้วค่ะ
ไปทำถ่ายกัน
อ้าวไอ้เจ้า น้องนี่จะดู
นี่กระโดดเหรอ
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่กินกับปลาหมึกแต่คนกินกับอย่างไร
กินกับเห็ดเฟือง
ไม่ใช่ปลาหมึก ปลาไม่ใช่ปลาหมึก
น้องนุ่นกินข้าวกับอะไรนะลูก
หินหิน
กินข้าวกับอะไรนะ
กินจมูกอะ
กินปลาหมึกแล้วก็อะไรอีก
กับหมู
ต้มปลา
จะปะ
ฝาอะไร
อร่อยไหมลูก อร่อยไหม
อะไร
เท่ากับหมูผมว่าไม่แต่หมู
เมื่อยแล้วลูกพ่อเลยจะเต้นนะ
ก็ไป
มันไปไหนลูก
ไป
เลยลูกสาว
เสียงหายใจ
จะให้เอาบ่าย
ปิดประตูหน่อย
เอ๊ะ
หลับ
อืมกูตายเลย
ปิดประตูหน่อยลูก แล้วก็ปิดประตูแล้ว
ตาย
ปิดประตูตุ๊กแกจะเข้าไปในห้องน้องนุ่นแล้ว
เอาแม่
ไม่ใช่ตุ๊กแก
ไม่ไป หาแม่ก็ไม่
ฮะ
จำด้วย
อืม
นี่ถ่ายเอาอีกอันนี้
ไม่ใช่
จ้าจ้าตุ๊กแกวะ
ปูตุ๊กแก
ตุ๊กแกวะจ้าตุ๊กแกวะ
ไหนไอหมูกน้อยๆน้องนุ่นอยู่ไหนไอหมูกน้อยๆน้องนุ่นอยู่ไหนนะ
เจอไม่ว่าจ๋า
อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ
นี่แต่เหือ
ได้ของไก่
โอ้ย โอ้ย
ของไก่แม่
ของคุยเพิ่นวะ
ของไก่แม่
ของคุยเพิ่นว่าวนะ
ของพี่
ของคุยน้องนุ่นนะ ของคุยนะ ฮะ
ของ
ของคุย
ของพ่อ
ของพ่อ เพื่อพระเจ้าออกได้ ของพ่อ
นานา
หืม
ทำไมน่ะได้
อ่ะหนึ่งสอง
อ่ะ
จ้าโอ้ยเก่งเก่งอ่ะขึ้นสูงสูงลูกขึ้นสูงสูง อ่าไปใกล้น้องน้องสิตาม
โอ้ย
เอาละเอาเห็ด
คนก็ไปเรียกกัดเรา
มาพี่ลูกมาพี่มาพี่มามามาลงมาพี่อีนางน่ะบินน่ะ
อมอิ่ม
ของบีม เอาไปใกล้เพื่อน
มาหา ปัญหาเพิ่นนั่นน่ะคนละให้เลย ให้เลย
ไอ้เนื้อก็บ้าบ้ามัน
นั่นนั่นนั่น
บ้าทำ
อมอิ่ม อมอิ่
ยกอันนี้ขึ้นหน่อยวะ
ม
เดี๋ยวน้องนุ่นชนนะแม่ลูก
ไม่อยากใจ
อมอิ่ม
มืด
ใจให้
มัน
มันมืด
เมื่อเพื่อนน้อย ถึงเย็นแล้วกัน
บางยายจะเอาผ้าม่านกั้งนี่ขึ้นไหม โอ้ย
ถ้ามันจัง
ความให้เสียงดัง ครับพี่
กินยัง กินยังไง
จ๋า
หมกจ๋าแต่เอาให้
เด็กเลย
น้องนุ่นอาอะไรนี่อาอะไรนี่ลูก ใครเอาฝรั่งมาให้น้องนุ่นน่ะ
อาจุน
อาจุนน่ะอุ้มอิมอายังอายังเอาให้อุ้มอิมนี่
อาจุน
นั่นอาตุนนะอาติ๋วไหน
อาจุน อาจารย์ชูเดช
แม่เหมือน
อืมอาตุน
อาจุนไหนก็
มายายจะไกวมะ
เลื่อมตา
อันหนึ่งสองอ่ะขึ้นสูงสูงนะลูกนะ
เฮ้ยเหยียบมันลูกมันสิแตก
ขึ้นสูงสูงนะจับดีๆนะลูกนะ
เหยียบคือน้องนุ่นน้องนุ่นมันเหยียบไปทั่ว
จับดีๆนะลูกนะขึ้นสูงสูงเด้อ อ้าว
เอาตะกร้ามาพี่อุ๋ม
อ้าวถ่ายเอาเลย
พี่อุ๋มเอาตะกร้ามาให้นั่นหน่อยแล้ว
ไอ้ไอ้
อ่ะถ่ายเอา
เย็นได้หาขึ้นนะ
นั่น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 
เป็นนักรุดหัว มองแป้นล่ะลูก
หัวหมูเป็น
มาเก็บซอยให้หน่อยมะเก็บซอยกันแล้วเก็บซอย
บอบบี้หัวหมูเป็น
เก็บซอยกันนะ
หัวไม่เด็กเขาไม่เคยเห็นในหัวหมูเป็น
ถ้าอยู่ทางเฮือนล่ะคอยนี่จะลมบ่ได้นะ
โอ้มีมือไหน
ลมแล้ว
ไปไหนก็ไม่รู้
แต่หัวเละพอดีแล้วหมูเป็น
แดดมันไม่เกี่ยวข้าวฮอด
มาแล้วอุ้มยิ้ม
กูยังมาเก็บนะแม่กูบีมเก็บเร็ว
มาแล้วแล้วแล้ว
เอานี่
เยอะ
ควายใหญ่ ควายใหญ่
ห้า
กินมักซิดาหันวัดหน่วยแล้วบางอย่างกินนะโอ้ยมักกันเลยได้
หนึ่ง หนึ่งเจ็ด
กินเม็ดมันก็จะ
มา
กินเม็ดนะแฮนกินเม็ด
เม็ดมันอะ ไม่อยาก
เฮ้ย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 
โอ้
ได้ที่มาเขา
โอ้เพชรยังติว
กินไม่ยำซิดาแล้วพอแล้ว ติดซะลูก
เสียงซะลูก
แฮนกินแต่เม็ดมัน
เออไปเก็บเลย
อีบ่าแม่มึงไปก็
จะ เอ๋
ไม่ใช่เรือ
ยังติดเคยไป
คือบ่ไปจ้ะ
ขนาดงานพาก็ยังไม่ได้ไป
กูบ่พาลงไปจ้ะ
นกจะ เดี๋ยวได้ให้แม่ แล้วแหละไปกันไป เก็บแม่โคแก่
ก็บอกแล้วกับบ้าน
โลกอย่างโลกไม่กับภาษา สี เขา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 จะไปเบิ่งเขาแข่งเรือ
ฉี
ฉี ฉีเก็บได้อะ
มันถือเก็บไว้แล้ว
ระบายฉี่
น้อย ฉีน้อย น้อยค่ะหนูไปเก็บเกิบน้องอันนี้มาตั้งแต่ลูกมันค่ะหนูที่บ้าน
ตกอีกแล้วอ่ะ
ค่ะ เอ้ย
ไปอยู่ในตกไปอีกละ
คนนี้ คนนี้ คนนี้ละ คนนี้ละ
เอาอยู่คนเดียวนะ
อืม
โอบีมคือบ่เบ้าสาวโอบีม
ยิ้ม อุ้มยิ้มไปว่า ของได้
ตกไหมล่ะ
มา
จะตกเลย
มาหาโน่นนี่เว็บ เว็บ เว็บ เด็กหญิงสนาสริดูสิ
เจ้าเจ้าของหนอนะ
เบ๊ะ ไปแบบน้ำเลย
เทมหูขนาดเลย
ไอ้แบบมันทางหนังไม่กินน้ำเออ
ถึงกับผ้าเอาซื้อกันนะ
ไม่ถึงเจ้าของมันเนาะ
โอ้ยเถอะอ่า เรื่องฉี่เรื่อง ไอ้ฉี่ ตัวนี้
ใครชื่อเด็กหญิงสิริสกุลยกมือขึ้น
ใครชื่อเด็กหญิงสิริสกุลยกมือขึ้น มนุษย์ยกแบบนี้
โอบีมว่าเรื่องนุ่นวะ ฮะ
ซื้ออมอิม
ชื่ออุ้มอิ่มและ
ซื้ออมอิมมาลูก
นันนี้ทำ
ชื่ออมอิม
อีนันนี้ทำเมีย
ชื่ออมอิมแม่ชื่อนุ่งนุ่น
ชื่อนางนุ่นเหรอลูก
เพลงอันนี้ลึก มันก็ลึงโหเพลง
มันหาไปแข่งเรือหรือไงเนาะ ทานชาใช่
อุ้มอิ่ม จุ่มจุ่มเบา
อืม
ข้าคนตาสักให้ตายแล้วไม่ได้ทำเมีย
เปิดจะเพลงเลยนะ
เดี๋ยวเปิด
ไอ้เชื่อ
อ้าวตามหัวกันได้ลูก
จะเลยเอาอยู่ไว้เลย ตุ่มนี่นี่ ตุ่มตุ่มเลย
ก็เป็นตาแหลมวันวานแต่สะโอด
ได้
กบหาสิบไปขายตัวเดียว ขึ้นวาน
เอาไปขายเอาไปขายจะได้ไหม
ทางในอ่างนะเงินได้ขายกันเรามาขาย
น้ำน้ำแม่
สามโล
ไม่ติด
ทางไว้อ้าง
เออ
ตัวใหญ่แต่สะโอดกบ
ลงมาหายดีนะ
การคือวาน
เธอ
มันก็ได้เลย
กินได้
ก็ได้
ใส่เบ็ด
ลูกตาลูกดอก
เอ้ยนี่ของเรา
นอนแต่แรกเมื่องอตีนคือดอกคอ
หัก
มานอนขวาง
นั่นนั่นนั่นตุ๊กตาของใครเนี่ย นั่นตุ๊กตาของใครเนี่ย
เอาแม่
ตามพากับแก
สวยสวย
แม่มาแล้ว
สวย
นิ้ว
สวย
แกอยู่ขา
นั่นยิ้มยิ้ม
มานอน
นั่นยิ้มให้นะยิ้ม
แก บอก
ยิ้ม
ทางเล่นเขา
ยิ้ม
กับแกอยู่ขาเห็นบอก
ยิ้มยิ้ม อะไรคือ
รถเงินหาซื้อกับแก
จับขึ้นมาอีกเขียวจับ
คอยไม่จะตัวน้อยจับสองนิ้วนี่แหละ
เออจับหนัก
น้อย
ตัวตีเละ
ทางใหญ่แล้วเขาหักกว่า
พี่อุ๋มเป็นอะไร
จะซัก
ที่อมรม
พี่อุ๋มล้มเหรอ
น้องนุ่นเด้น้องนุ่นเดี๋ยวได้สิล้ม
อันนี้เกิดนี่
น้องนุ่นเดี๋ยวได้สิล้มถ้าเบิ่งกว่า
ทิ้งเลย
ขี้เมา เราตายนอนหมอนนี่นอนหมอน
ทิ้งลูกเอาทิ้งลูก
เอ๊ะ
อามา
ไปนอนมาจาก
นอนขวางทาง อามาใคร
ไปใส่น้องลบเดียว
เออมาลบเดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ
นิ่มเลย
เออก็ดอกกับบนอนแหละ
กูเลย
อุ้มลงมือบนอนซ้
อะไรหนูหนูนี่ด้วย
เออมานุ่นนิ่มแหละ
ใช่
ไม่ใช่
อะไร
น้องนุ่นสียังนะ สียังหนทางนะบ้านน้องนุ่นเป็นสีดำอันนั้นเป็นสีขาว อ่าเบิ่งดูสียัง
ำเอาวันมันไปไหน
นี่นี่สีอะไรนี่สีอะไรนี่นี่บอกแม่หน่อยสีอะไรลูก
สีเหลือง
สีอะไรนะ
สีเหลือง
สีอะไรนะ
เอามาข้างหลังนะ
อืม
แล้วสีเหลือง
บอกแม่ของนุ่นนิ่นเด้อ
สียังนี่
ของเอ้ยอ้ายอยู่เด้อ บ้านเอ้ยอ้าย
นั่นสีส้มเห็นไหมพี่อุ๋มพูดถูกเลยสีส้ม นี่สีอะไรลูก
สีส้ม
แน่นี่สีอะไรพี่อุ๋ม นี่สีอะไร
แดง
สีแดง
สีม่วง
อันนี้สีอะไร
สีม่วง
แล้วอย่างละแม่
สีอะไรพี่อุ๋ม ไหนสีม่วงอะลูก
สีเขียว
อันนี้สีชมพูไม่ใช่สีม่วง นี่สีม่วง
สีม่วง
สีม่วง
ไม่ใช
สีม่
คือเขา
่
วงเก่ง
อันนี้สีอะไรเนี่ย
เสียแบบน้องนุ่นฮะเนี่ยเสีย
สีม่วง
ไม่ใช่
สีเหลืองสีเหลือง
อืมเอาตามหมู่มันก็ได้ใช่ไหม
ดึงมาทำไมเนี่ยนะ
จะไปถ่ายแม่สีเหลืองบ้านสี
น้องนุ่นในสิได้บ้านน้องนุ่นนะ
เหลืองสียังนี่
ฮะบ้านน้องนุ่นอยู่เสย
เขาไปขาดกินอะไรมา
ฮะ
สีม่วงมาหากินเนี่ยมาหากิน
หากินบ่น้องนุ่นกินอยู่บ่น้องนุ่น
สีม่วง
เขาขโมยไปแล้วเอามาลองนู่น
น้องนุ่นกินอยู่บ่บ้านน้องนุ่นนะ
สีม่วงสียังอันนี้
อยู่นิ่งๆสิ